ฝนตกเบาๆในเช้าวันหนึ่งมิน หญิงสาววัยสามสิบต้นต้นตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นท้องฟ้าที่หมอกหนาจางๆและดอกไม้ที่ชุ่มฉ่ำหลังฝนตกสัมผัสได้ถึงความสุขในชีวิตทุกครั้งที่หันไปเห็นใบหน้าของภูมิสามีของเธอที่นอนอยู่ข้างๆอย่างสงบ ภูมิเป็นผู้ชายในฝันที่มินไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเขาไม่เพียงแต่เป็นคนที่รักเธอแต่ยังเข้าใจและใส่ใจทุกรายละเอียด ในชีวิตของเธอช่วงแรกที่ทั้งสองคนเจอกันมินยังคิดว่าเขาเป็นแค่ชายธรรมดาแต่ยิ่งได้รู้จักก็ยิ่งพบว่าเขาเป็นคนที่พิเศษอย่างมาก วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานปีที่สามของพวกเขามินคิดว่ามันเป็นแค่วันปกติที่เธอจะได้ฉลองกับสามีเหมือนทุกปีแต่ภูมิทำให้วันนี้พิเศษยิ่งขึ้นโดยการเตรียมแผนการลับที่เขาได้วางแผนไว้นานแล้ว เมื่อมินตื่นขึ้นภูมิได้เตรียมอาหารเช้าสุดโปรดไว้ให้เธอที่โต๊ะเขามีความละเอียดอ่อนในการทำทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นการหั่นผลไม้ ให้เป็นรูปหัวใจหรือการวางดอกไม้ไว้ข้างจานข้าวมินรู้สึกทึ่งในความใส่ใจนี้ทุกครั้งแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ภูมิก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนสำคัญที่สุดในโลก สุขสันต์วันครบรอบนะครับภูมิพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นขณะที่เขามอบกล่องเล็กๆให้มินในมือของเขา มินเปิดกล่องด้วยความตื่นเต้นข้างในคือกำไลข้อมือเรียบหรูที่แกะสลักชื่อของทั้งสองคนไว้บนมัน ขอบคุณมากนะคะมินยิ้มอย่างอบอุ่นขณะที่เธอใส่กำไลนั้นภูมิก็ลูบหัวเธอเบาๆผมอยากให้ทุกวันเป็นวันพิเศษสำหรับคุณไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกกี่ปี ในช่วงเวลาเหล่านี้มินรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดที่มีสามีที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้วันแห่งความสุขของเธอเริ่มต้นอีกครั้งแต่เธอไม่รู้เลยว่าวันนี้จะมีสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่ารออยู่หลังจากที่มินได้รับของขวัญครบรอบจากภูมิเธอก็รู้สึกถึงความสุขที่ล้นใจแต่ก็ยังสงสัยว่าภูมิจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เพราะเขามักจะสร้างความประทับใจให้เธออยู่เสมอ คุณต้องแต่งตัวสวยๆนะครับวันนี้ภูมิพูดพร้อมยิ้มเล็กๆที่มุมปากทำให้มินยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น แต่งตัวสวยๆคุณจะพาฉันไปที่ไหนหรือคะมินถามด้วยความสงสัย รอดูเถอะครับตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้ภูมิยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วเดินไปเตรียมตัวที่หน้าประตู มินรีบไปเปลี่ยนชุดที่ดีที่สุดของเธอเป็นเดรสสีชมพูอ่อนที่ภูมิชอบเมื่อเธอออกมาจากห้องภูมิก็ยิ้มกว้างและชมว่าเธอสวยมากทำให้หัวใจของมินเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินคำชมเช่นนี้ พวกเขาเดินทางด้วยรถของภูมิขับออกจากบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นมินนั่งสงสัยตลอดทางจนกระทั่งรถจอดที่หน้าโรงแรมหรูริมทะเลซึ่งเป็นสถานที่ที่มินไม่เคยไปมาก่อน นี่คือเซอร์ไพรส์ของคุณใช่ไหมคะมินถามพร้อมรอยยิ้ม ยังไม่หมดหรอกครับเดี๋ยวคุณจะรู้ภูมิตอบอย่างมีความลับแล้วนำเธอเข้าไปในโรงแรม ทันทีที่เข้ามาถึงในห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่มินตกใจเมื่อเห็นคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทของเธอทุกคนอยู่ที่นั่นทั้งหมดต่างยิ้มและปรบมือเพื่อแสดงความยินดีมันเป็นงานเลี้ยงฉลองที่ภูมิได้จัดเตรียมไว้ล่วงหน้าเขารู้ว่ามินเป็นคนที่รักครอบครัวและเพื่อนฝูงมากจึงจัดงานนี้เพื่อให้เธอได้ฉลองร่วมกับคนที่เธอรัก นี่คือของขวัญครบรอบของคุณครับมินผมรู้ว่าคุณรักและคิดถึงทุกคนผมเลยอยากให้วันนี้เป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณภูมิพูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่นก่อนจะโอบกอดเธอเบาๆน้ำตาแห่งความสุขของมินไหลออกมาเธอไม่คาดคิดว่าภูมิจะเตรียมอะไรที่ละเอียดอ่อน เช่นนี้เขาไม่เพียงแค่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆของชีวิตคู่แต่ยังมองลึกลงไปถึงความปรารถนาในใจของเธอ ในงานเลี้ยงมินมีโอกาสได้ใช้เวลาพูดคุยกับทุกคนอย่างมีความสุขและไม่ลืมที่จะแสดงความขอบคุณต่อภูมิทุกช่วงเวลาระหว่างพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันทำให้มินรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดที่ได้สามีที่สมบูรณ์แบบ และในช่วงท้ายของงานเลี้ยงภูมิก็เซอร์ไพรส์เธออีกครั้งด้วยการนำเค้กแต่งงานออกมาให้พวกเขาได้ฉลองความรักที่ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี ขอให้เรารักกันแบบนี้ไปตลอดกาลนะครับภูมิกระซิบเบาๆข้างหูของมินมันเป็นคำสัญญาที่เธอรู้ว่าเขาจะรักษาไว้เสมอ หลังจากงานฉลองครบรอบผ่านไปมินและภูมิใช้ชีวิตแต่งงานยังมีความสุขตามปกติวันๆของพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการดูแลกันและกันทุกสิ่งดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบจนกระทั่งมีบางสิ่งเกิดขึ้นที่ทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองต้องเผชิญกับบททดสอบที่ไม่คาดฝัน วันหนึ่งขณะที่มินกำลังทำงานอยู่ที่บ้านเธอได้รับโทรศัพท์จากบริษัทของภูมิเป็นเลขาส่วนตัวของเขาที่โทรมาบอกว่าภูมิประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยจากการทำงานและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หัวใจของมินเต้นแรงด้วยความกังวลเธอรีบออกจากบ้านและตรงไปยังโรงพยาบาลทันทีเมื่อเธอมาถึงเธอพบว่าภูมิไม่ได้บาดเจ็บสาหัสแต่เขาดูเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัดภูมินอนอยู่บนเตียงพร้อมมีแผลเล็กน้อยที่หัวเข่าและแขน คุณเป็นยังไงบ้างคะมินถามด้วยความเป็นห่วงเธอจับมือเขาแน่น ผมไม่เป็นอะไรมากหรอกครับแค่เหนื่อยเล็กน้อยภูมิตอบพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนแต่มีบางสิ่งในน้ำเสียงของเขาที่ทำให้มินรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากที่หมอตรวจอาการเสร็จภูมิถูกอนุญาตให้กลับบ้านได้มินดูแลเขาอย่างใกล้ชิดแต่เธอสังเกตได้ว่าภูมิดูเหมือนจะเงียบลงและมีความคิดอยู่ในใจตลอดเวลาแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่มีอะไรมินก็เริ่มกังวลว่าสามีของเธออาจจะเจอกับความเครียดหรือปัญหาบางอย่างที่เขาไม่อยากให้เธอรู้ วันต่อมาภูมิขอให้มินนั่งคุยกับเขาที่โต๊ะอาหารเขาดูจริงจังมากกว่าปกติและนั่นทำให้มินยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ มินผมมีบางอย่างที่ต้องบอกคุณภูมิพูดเบาๆอะไรหรือคะมินตอบพร้อมกับมือของเธอที่เริ่มสั่นเบาๆด้วยความกังวล ช่วงหลายเดือนมานี้บริษัทของเรามีปัญหาทางการเงินผมพยายามปิดบังและจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองแต่ดูเหมือนมันจะยากกว่าที่ผมคิด คำพูดของภูมิเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมาในหัวใจของมินชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ และไร้ปัญหาของพวกเขาดูเหมือนจะถูกท้าทาย แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเราต้องทำยังไงต่อมินถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามเก็บความกังวลไว้ ผมอาจจะต้องขายสินทรัพย์บางส่วนหรือแม้แต่บ้านหลังนี้เพื่อชดใช้หนี้สินของบริษัทภูมิตอบพร้อมเสียงถอนหายใจยาว มินรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกบีบแต่เธอรู้ว่าภูมิต้องการกำลังใจจากเธอมากกว่าสิ่งอื่นใด ไม่เป็นไรค่ะเราจะผ่านมันไปด้วยกันคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มินพูดด้วยความมั่นคงเธอจับมือของภูมิและส่งรอยยิ้มที่อบอุ่นให้เขาแม้ว่าข้างในใจของเธอจะเต็มไปด้วยความกังวล ภูมิยิ้มตอบกลับมาเขารู้สึกขอบคุณในความรักและการสนับสนุน ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของมินมันทำให้เขามีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่เข้ามา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจเป็นบททดสอบใหญ่สำหรับทั้งสองคนแต่ด้วยความรักและความเข้าใจที่มีต่อกันพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายที่กำลังมาถึงหลังจากที่มินรู้ถึงปัญหาของบริษัทของภูมิชีวิตต่อของทั้งสองคนเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมความกังวลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทุกๆวันแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความรักและความเข้มแข็งที่พวกเขามีต่อกัน วันหนึ่งมินนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเธอคิดถึงความสุขในอดีต และความสมบูรณ์แบบที่เธอเคยมีแต่อีกใจหนึ่งเธอก็รู้ว่าชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบเสมอไปแต่เป็นการที่ทั้งสองคนช่วยกันแก้ปัญหาและสนับสนุนกันในยามที่ลำบาก ขณะที่เธอกำลังครุ่นคิดอยู่ภูมิเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอใบหน้าของเขาเคร่งเครียดและดูเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักเพื่อหาทางออกให้บริษัท วันนี้คุณเหนื่อยมากไหมคะมินถามอย่างอ่อนโยนเธอจับมือของภูมิอย่างแนบแน่น ครับแต่ผมยังต้องพยายามต่อไปภูมิพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล มินหันไปมองสามีของเธอเธอรู้ว่าเขาทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ชีวิตของพวกเขากลับมาดีเหมือนเดิม แต่มันยากเกินกว่าที่เขาจะรับมือคนเดียว เรามาลองหาทางออกด้วยกันนะคะฉันจะช่วยคุณเองมินพูดด้วยความมั่นใจในตัวเองแม้ว่าเธอจะไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการเงินหรือธุรกิจแต่เธอก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจและใช้ความสามารถของเธอในการสนับสนุนภูมิในทางอื่น คุณจะช่วยผมยังไงครับภูมิถามด้วยความสงสัย ฉันมีความคิดนะคะบางทีเราอาจต้องหันไปใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วเช่นบ้านของเราเราสามารถเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆที่บ้านของเราเองได้ฉันจะดูแลธุรกิจนี้เองและคุณก็สามารถโฟกัสที่การฟื้นฟูบริษัทของคุณ ภูมิยิ้มเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งที่มินพูดเขารู้สึกว่าความเข้มแข็งและความคิดสร้างสรรค์ของมินเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้น มันอาจจะเป็นไปได้ครับมินขอบคุณนะที่คอยสนับสนุนผมตลอดเวลาผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงถ้าไม่มีคุณ มินยิ้มอย่างอ่อนโยนเราเป็นทีมเดียวกันค่ะไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรฉันก็จะอยู่ข้างคุณเสมอ จากวันนั้นทั้งสองเริ่มวางแผนทำธุรกิจเล็กๆด้วยกันที่บ้านโดยมินเป็นผู้รับผิดชอบส่วนของการขายออนไลน์และการตลาดขณะที่ภูมิโฟกัสไปที่การฟื้นฟูบริษัทของเขาแม้จะเป็นงานหนัก และต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายแต่ทั้งสองคนก็ไม่ยอมแพ้ ความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งเข้มแข็งขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งมินและภูมิเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่ดีแต่เป็นการร่วมกันฝ่าฟันความลำบากและสนับสนุนกันในทุกสถานการณ์ และแม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะยังยาวไกลแต่ทั้งสองคนก็มั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยความรักและความเข้มแข็งของหัวใจ เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากที่มินและภูมิร่วมกันต่อสู้กับปัญหาทางการเงิน พวกเขาทำธุรกิจเล็กๆ จากบ้าน ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมาก มินมีทักษะในการจัดการและการขายออนไลน์ ที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ส่วนภูมิเองก็สามารถฟื้นฟูบริษัทของเขาได้ทีละน้อยจากความพยายามไม่ย่อท้อ วันนี้เป็นวันที่แสงอาทิตย์สดใส หลังจากการทำงานหนักมานานภูมิกลับบ้าน พร้อมข่าวดีมิน ผมมีข่าวดีจะบอกคุณ ภูมิเข้ามาหามินที่กำลังตรวจสอบออเดอร์ออนไลน์ในห้องทำงาน อะไรหรือคะ มินหันมายิ้มอย่างสงสัย บริษัทของเราผ่านช่วงวิกฤตแล้วครับ และตอนนี้การเงินของบริษัทเริ่มมีเสถียรภาพอีกครั้ง ภูมิพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น มินมองภูมิด้วยรอยยิ้มและดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความสุข จริงหรือคะ นั่นเป็นข่าวดีที่สุดที่ฉันได้ยินมาตลอดปีนี้เลย ภูมิเดินเข้าไปกอดมินแน่น มันเป็นไปได้เพราะคุณช่วยผมตลอดครับมินถ้าไม่มีคุณผมคงไม่สามารถผ่านมันมาได้ มินยิ้มด้วยความภูมิใจ เราทำมันด้วยกันค่ะเพราะเราเป็นทีมและฉันรู้ว่าคุณจะไม่ยอมแพ้ ในเวลานั้นทั้งสองรู้ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปแต่การที่พวกเขายืนเคียงข้างกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากทำให้ความรักของพวกเขาแข็งแรงยิ่งขึ้นความเข้าใจและการเสียสละที่พวกเขามีให้กันเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาฝ่าฟันทุกอุปสรรค เดือนต่อมาธุรกิจออนไลน์ของมินเติบโตจนสามารถจ้างพนักงานเพิ่มเติมได้ขณะที่บริษัทของภูมิเริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้งทั้งสองได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกันและการสนับสนุนกันเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จในชีวิตคู่ และในวันที่แสนธรรมดามินและภูมินั่งดื่มกาแฟด้วยกันที่สวนหลังบ้านมินมองภูมิด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นฉันไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตคู่ของเราจะพาเรามาถึงจุดนี้แต่ฉันรู้ว่าฉันโชคดีมากที่มีคุณเป็นสามี ภูมิมองมินและจับมือเธอเบาๆผมเองก็โชคดีที่ได้คุณเป็นภรรยาเราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายและผมมั่นใจว่าไม่ว่าต่อไปจะเกิดอะไรเราจะผ่านมันไปได้เหมือนทุกครั้ง ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มอย่างอบอุ่นพร้อมกับสัมผัสได้ถึงความสุขและความมั่นคงในชีวิตที่พวกเขาร่วมกันสร้างขึ้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเข้ามาในอนาคตพวกเขารู้ว่าความรักและความร่วมมือของพวกเขาจะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้